สนับสนุนโดย All New Suzuki Swift เร้าใจทุกประสาทสัมผัส วิงเวียนเมื่อไหร่ใช้นิ้วป้ายเลย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง สายการบินกาตาร์แอร์เวย์ อาหารสเปนมีความแตกต่างและหลากหลายตามแต่ภูมิภาคของประเทศ แต่ด้วยวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหารล้วนคล้ายคลึงกัน อาหารสเปนต้องมีวัตถุดิบหลักๆ ดังนี้ น้ำมันมะกอก olive oil หรือ lard สเปนได้ชื่อว่าเป็นแหล่งปลูกมะกอกชั้นนำของโลก แฮม เป็นอาหารยอดนิยมของชาวสเปน ถึงขั้นที่พร้อมจะจ่ายให้เสมอกับแฮมที่อร่อยที่สุดและคุณภาพดี อาหารทะเล สเปนถูกขนาบไปด้วยทะเลถึง 3 ด้าน จึงทำให้เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารทะเลสดๆ ชาวสเปนแทบจะทานอาหารทะเลเป็นอาหารประจำวันกันเลยทีเดียว ไส้กรอก เป็นไส้กรอกหมูที่มีส่วนผสมของพริกสเปน รสชาติออกเปรี้ยว ทานกันได้ตลอดทั้งปี ผักผลไม้ เครื่องเทศ และสมุนไพร ประเทศสเปนอากาศอบอุ่นตลอดปี ผักผลไม้สดมีอยู่ไม่ขาด นอกจากนั้นแล้ว ชาวสเปนนิยมใช้กระเทียม โหระพา เครื่องเทศ และสมุนไพรลงไปในอาหารด้วย
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องราวกระเบื้องเคลือบครับที่อธิบายถึงวิถีชีวิตผู้คนชาวเมือง barcelona บนถนนลาลัมบาสครับ ก็จะเห็นเป็นกำแพงเมืองเก่า แล้วก็เป็นร้านรวงเป็นแผงขายของครับนะฮะก็เป็นตลาดดีๆนี่เองบนถนนลาลัมบ้าครับเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อราวศตวรรษที่ 18 ครับ
So there we were.
คุณผู้ชมครับเดินออกจากย่านเมืองเก่าครับก็จะมาเจอถนนลาลัมบ้าครับถนนสายนี้ถือว่าเป็นถนนสายหลักสายสำคัญเส้นหนึ่งของเมือง barcelona ครับและถนนเส้นนี้ยังคงบ่งบอกถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเมืองได้เป็นอย่างดีครับ
Set aside your cookie clothes. There was something shining up on your glow. But I don't know.
ถนนลาลัมบ้าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเชื่อมต่อกับสถานที่สำคัญของเมือง barcelona ครับ แล้วก็บนถนนลาลัมบ้านี่เองก็จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมายเลยครับที่ต้องมาเดินเที่ยวมาชมหรือแม้กระทั่งมาซื้อของที่ระลึกครับ
Almost as if we were back at school.
บนถนนลาลัมบ้านะครับก็จะมีร้านขายของนะครับนะฮะอย่าง ร้านนี้นะครับก็จะขายหนังสือ นะครับเป็นหนังสือทำกับข้าวนะครับแล้วก็จะมีหนังสือไกด์ ก็จะมีโปสการ์ดครับ นี่จะเป็นรูปของมหาวิหารซากราดาฟามิเลีย แล้วก็จะเป็นบ้านเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ออกแบบโดยอันโตนิโอกาดี นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีสถานที่มีภาพสวยๆมากมายของเมือง barcelona ครับ ก็ยังมีหนังสือพิมพ์ขาย
Alone. There is no
อันนี้สารพัดแบบพวงกุญแจเลย นะครับก็มีให้เลือกมากมายมีกระเป๋าสตางค์แน่นอนครับนะก็ต้องพิมพ์ลาย barcelona อันนี้นี่ฮะมีกระติกน้ำนะครับนะของทีมฟุตบอล
But I don't know.
เป็น magnet ครับติดตู้เย็นก็มีหลากหลายนะฮะเกี่ยวกับเมือง barcelona I love Barcelona แม้แต่กระทั่ง เป็น รูปตลก ก็สุดแล้วแต่เลยนะครับมีเยอะแยะฮะอันนี้ก็เป็น พวงกุญแจซึ่งเป็นลวดลายแบบโมเสส ก็จะมีหมวกแก๊ปมีผ้าพันคอ เกี่ยวกับทีมฟุตบอล ก็ยังมี ภาพพิมพ์ นะครับนะเป็นภาพพิมพ์สีน้ำ ที่เล่าเรื่องอธิบายเกี่ยวกับเมือง barcelona นี่ฮะสเปนนี่วัวกระทิง โอ้มีเยอะแยะเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันต่อฮะ นี่ครับคุณผู้ชมมานี่เลยฮะมาเนี่ย บนถนนลาลัมบ้าเนี่ยนะครับ นี่ฮะก็จะมีแบบนี้นะครับก็คือคนเขาเนี่ยครับนะฮะเรียกว่าทุ่มทุนเนี่ยนะครับในการแต่งตัวนะครับมาโชว์ฮะ แล้วคนเนี่ยนักท่องเที่ยวเองเนี่ยก็จะเยอะมาก นะครับเรียกว่าเป็นสีสันบนถนนลาลัมบ้าเลยฮะ บนถนนลาลัมบ้านะครับคุณผู้ชมครับก็ยังมีร้านขายดอกไม้ขายต้นไม้ ซึ่งก็มีหลากหลายครับ รวมทั้งเป็นดอกไม้ที่จัดรวมในช่อแจกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สร้างความสดชื่นและก็เป็นสีสันอย่างมาก บนถนนลาลัมบ้าครับ
Second, I would switch, and my eyes met your sweet thing eyes. Oh, mama, I was hypnotized.
ขอขอบคุณกับการเดินทางโดยสายการบินกาตาร์แอร์เวย์
Qatar Airways, world's five-star airline.